สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ ทักทายกันยามเย็นๆหลังเลิกงานนะครับ วันนี้มีเรื่องมาเล่านิดหนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงประเทศเกาหลีใต้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเองก็ได้เดินทางมาที่นี่ได้ สองอาทิตย์แล้วนะครับ อาทิตย์นี้ก็จะเป็นอาทิตย์ที่สองแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่หน้าบริษัทผมนะครับ นี่จะให้ดูนะครับ นี่ก็จะเป็นพื้นที่บริเวณลานหน้าบริษัทนะครับ เอาเป็นว่าใบลาออกเจ้านายไม่เซ็นนะครับ ก็เลยต้องได้อยู่ต่อ เดี๋ยวอยู่ต่อสักพักก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยคุยกันอีกทีนะครับ แต่ว่าการกลับมาครั้งนี้ของผมนะครับ ก็มาตามสัญญานะครับ เพราะว่าสัญญาจ้างผมจะเหลืออีกหนึ่งปีนะครับ ผมจะหมดสัญญาปีหน้าเดือนเมษายนนะครับ ประมาณกลางเดือนเมษายนปีหน้านะครับ ก็เหลืออีกปีหนึ่งปีพอดีนะครับ ถ้าไม่นับเดือนนี้ เพราะเดือนนี้ก็สิ้นเดือนแล้วนะครับ เดี๋ยว วันเวลาที่เหลือนะครับ นับ นับจากวันนี้เป็นต้นไปนะครับ พี่น้องผมนะครับทางบ้านฝากให้ถ่ายคลิปแล้วก็อยากดูพื้นที่ต่างๆในเกาหลีใต้นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายเก็บคลิปไปไหนมาไหน เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ เดี๋ยวถ้าใครเข้ามารับชมแล้วนะครับ ก็กดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศบ้านเมืองเกาหลีให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็มาพูดกันนะครับ ว่าผมกลับมาทำงานที่เกาหลีใต้แล้วนะครับ ที่จริงผมมาอยู่เกาหลีใต้นานแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปเล่าเกี่ยวกับประสบการณ์การทำงานที่เกาหลีใต้ให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกันนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ